สวัสดีครับ ช่องทันว่า mina แฟมิลี่ วันนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่อีกแล้ว แต่เราวันนี้เราไม่ได้มาเที่ยว ที่กังหันลมอีกแล้ว เรามาเที่ยวที่ใหม่ ไปดูกัน
ตรงนี้เป็นที่ไหน ไร่
สวนสตรอเบอรี่ไป
สวนสตรอเบอรี่อ้าว ไป
ไปดูดูป้ายตรงนั้นก็รู้แล้ว
ครับ
อยากจะรู้สตรอเบอรี่ ใส่แมสก่อนนะ
ใส่เลย
ใส่แมสก่อนเข้านะคะ
ครับ
นุ่น เฮ้ย
ว้าว
ดูดิ
ถ่ายไหม ถ่ายรูปไหม อ่าน้องมินายืนก่อน เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้หนึ่ง สองสาม โอเค สวย นู่น นู่น โอ้อันนี้เป็นดอกอะไรเนี่ยพี่ว่าแบบสวยเลย
ไม่รู้ครับ
สีแดงสวยเลย
ผมไม่ใช่คนปลูก
อ้าวไป
ทำไมไม่ไปรอหนูเลย
นี่นั่งอยู่ตรงป๊าป๊าเนี่ย
ทำไมไม่รอหนูดูดิ
แบบสวย
หนาวนะทุกคนที่นี่
เอาเอาแมทเอาก่อนเราอ่ะมินา ถ่ายรูปไหม เอาไปเดินแล้ว
เขาบอกว่ามี
ผีเสื้อด้วยใช่ไหม อืมน้องบอกมีผีเสื้อด้วย
โอ้